ชาวราศีเมถุนครับดวงการเงินโชคลาภครับแล้วก็วาสนาความสำเร็จครับในช่วงเดือนตุลานะครับเพื่อนๆมีเงินเข้าแน่แล้วก็มีเกณฑ์การได้ซื้อของถูกใจแน่ๆแล้วก็มีโอกาสได้ โชคฟลุกนะครับหรือมีคนมอบของขวัญ มอบรางวัลของพิเศษนะครับหรือว่าของอะไรอื่นที่ เราก็อยากได้อยู่นะฮะเรียกว่าหรือแม้แต่เราจะมีเงินเข้ามาเพื่อที่จะซื้อของที่อยากได้นะฮะ ของบางอย่างบางทีเราอยากได้แต่เราบวกลบคูณหารแล้วยังไม่ซื้อดีกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับกลายเป็นว่า มันมีโอกาสได้ซื้อในช่วงเดือนตุลานี้นะครับมันก็เป็นของที่อาจจะไม่ใช่แบบโอ้โห ราคาค่างวดมหาศาลเลยนะฮะแต่ว่ามันก็มีราคาที่ เราลังเลนะฮะแล้วก็จะได้ซื้อนะครับคือเงินมันพอจนถึง การตัดสินใจที่สามารถซื้อได้นะครับฉะนั้นเพื่อนๆครับในช่วงเดือนตุลานี้ จังหวะดาวเรื่องของการเงินเด่น จังหวะดาวเรื่องของการหมุนและการแก้ปัญหาเด่น จังหวะดาวเรื่องของการเจรจาเรื่องทรัพย์สินต่างๆนานาเด่น จังหวะดาวในเรื่องของการแก้ปัญหาที่คาราคาซังของเก่านะฮะเรื่องของเงินทอง หรือจำเป็นต้องใช้เงินในส่วนใดก็ตาม จะมีเงินเข้านะครับ ก็ให้สบายใจได้ครับว่าโอเคจังหวะดาวเด่นนะ เงินพิเศษมานะหรือรายรับที่คาดไม่ถึงมานะอันนี้ดีนะครับ และประการต่อมาครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ช่วงที่ดวงเด่นอีกอย่างคือใครทำการค้านะครับ ดาวประจำตัวของเราคือดาวพุธนะฮะโคจรตำแหน่งเรือนภพปุตตะนะครับอยู่คู่ดาวอังคารเรือนดาวศุกร์นะครับทั้งหลายทั้งปวงที่พูดภาษาดาวเมื่อสักครู่นี้หมายถึงมีโอกาสได้ใช้เงินพิเศษ หรือมีโอกาสได้เงินพิเศษนะครับ มาแน่ๆ แล้วก็ใช้เงินอย่างที่บอกครับว่าได้ซื้อของที่ถูกใจนะครับนี่กลายเป็นว่า ช่วงเดือนตุลานี้นะฮะ รายจ่ายก็มารวมกันนะฮะแต่ว่าเป็นรายจ่ายที่เรา ควบคุมได้นะครับ หรือได้ซื้อของที่ถูกใจมันก็ดีนะเพราะว่า มันก็ไม่ได้ใช้เรื่อยเปื่อยเลยนะครับแต่ละข้อแต่ละอย่างเราก็ใช้ในเรื่องที่จำเป็นนะครับ ดาวผู้ใหญ่เมตตาเลยนะก็ดีนะครับเพื่อนๆครับ ในช่วง วันที่ 11 12อะไรนะครับมันมีดาวพฤหัสย้าย ประมาณเกือบครึ่งปีนะ ย้ายไปถึงตำแหน่งเงินทองแปลว่า ราศีเมถุนจากนี้ไปนะครับ จะมีข่าวดีเรื่องเงินทองเป็นระยะ เขาว่าดีเรื่องเงินทองไม่ใช่ว่าโอ้โหไปจดจ้องนะมาหรือยังมาหรือยังไม่ต้องครับ ใช้ชีวิตตามปกติไปนะครับ แต่จะมีเงินแทรกเสริมเพิ่มเข้ามาจากนี้ไปนะฮะ คือเราไม่ต้องแบบพูดยาวๆนะเอาเป็นเดือนๆไปก่อนนะครับแต่ให้รู้ว่าโอเคนะ เงินก็มีเข้ามาเงินพิเศษก็มีเข้ามาด้วยแล้วก็ มีกิจกรรมพิเศษนะครับ ดาวประจำตัวของเราคือดาวพุธนะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งปุตตะนะครับ หมายถึงกิจกรรมพิเศษนะครับหรือว่าได้ทำอะไรที่อยากทำงานยิบงานย่อยหรือมีงานส่วนตัวนะครับแล้วเราก็ สามารถทำและทำได้ดีมากนะฮะ ในเรื่องของครอบครัวช่วยเหลือด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้รู้ว่าโอเคครอบครัวนะครับสามารถช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือมีเรื่องอะไรที่มันไม่สบายใจ ก็สามารถให้คนในครอบครัวช่วยบางเรื่องได้สำเร็จด้วยนะครับ ประการต่อมาครับเรื่องเงินทองนะฮะมันมีพฤหัสดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งเงินทอง ก็อย่างแรกคืออาจจะเป็นเรื่องของแฟน หรือคนในครอบครัวคนใกล้ชิดช่วยเหลือได้ ที่สองครับถ้าใครสามารถรับงานพิเศษนะฮะ ช่วยได้เปิดตัวครับ เราจะรับงานพิเศษหรือบางทีเปิดตัวนานแล้วนะฮะแต่ก็พยายามหาวิธี เดินเข้าหาลูกค้าเพิ่มขึ้นนิดนะครับเพราะว่าจังหวะดาวมันมีโอกาสได้ลูกค้าดีๆนะครับก็โอเคนะฮะ ประการต่อมาครับพื้นดวงเนี้ย เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งนะฮะ ช่วงนี้มันมีคนจ้องจะผิดนะเรื่องเงินนะฮะ อย่าทำอะไรที่ไม่ถูกต้องนะ เมื่อคนจ้องจะผิด แล้วเราไม่รู้เหนือรู้ใต้ ไปรับเงินอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวเดือดร้อนนะครับตั้งใจไม่ตั้งใจเดือดร้อนนะครับพยายามทำอะไรให้ตรงไปตรงมานะครับอย่าซิกแซกเรื่องเงินทอง และก็มีข่าวดีนะครับเรื่องของเงินทองอีกประการคือผู้ใหญ่เมตตาครับ และแฟนด้วยนะครับเราเรื่องของผู้ใหญ่กันนะครับดาวพฤหัสกับดาวผู้ใหญ่ เรียกว่าเป็นดาวเกี่ยวข้องกับการงานด้วย ถ้ามีเรื่องเดือดร้อน จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะครับ ในเรื่องต่างๆนะไม่ใช่แค่เรื่องเงินเนี่ยบางทีเรื่องทรัพย์สินเรื่องไอเดีย หรือช่วย support บางอย่างนะฮะ เราไปถึงเรื่องของแฟนนะครับช่วงนี้แฟนเราจะเปื่อยๆหน่อย คืออาจจะเจอเรื่องปัญหาอุปสรรคจุกจิกนะครับช่วยเรา ได้บ้างช่วยไม่ได้บ้างนะฮะ แต่ภาพรวมก็ยังถือว่าเป็นช่วงที่ดวงเด่นนะครับในเรื่องของ การงานหรือการทำเรื่องสำคัญหรือว่าจะเรื่องของการหมุนเงินช็อปเงินหรือว่าจะ เป็นเรื่องของการหารายได้พิเศษนะครับผมก็เลยดูว่า ใดๆก็ตามนะครับมันมีเงินพิเศษเข้าแน่ๆ อันนี้ชัดเจนมาก จะกู้ยืมสำเร็จนะครับเพื่อนๆถ้าตั้งใจจะกู้ยืมนะ เดี๋ยวช่วงเอาจริงคือ 11 12 ไปแล้วนะครับ มันมีโอกาสสำเร็จนะครับ แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาก็ไม่เป็นไร แต่บอกก่อนว่ามีโอกาสสำเร็จนะครับได้เงินพิเศษ ได้รับหรืองานพิเศษนะครับอันนี้เข้ามาแล้วก็แปลงเป็นเงินหรือทรัพย์สินที่พิเศษกว่าปกติ มุมดาววาจาเด่น ช่วงนี้เพื่อนๆครับ เมื่อวาจาเด่นเนี่ยเวลาพูดคุยนะครับ เวลาที่ วาจานะพูดคุยโน้มน้าวใจคนดี ขายงานดีนะครับแต่ต้องมีหลักการนะครับ พูดตามอารมณ์มากไม่ได้ต้องมีหลักการในการพูดนะครับ ชวาดาวจะหารายได้พิเศษจากงานเก่าๆได้ ช่องทางการเงินเดิมคืออะไรนะครับมีโอกาสได้เงินในส่วนนั้น มีโอกาสได้ซื้อของถูกใจให้กับตัวเองหรือให้กับคนที่รัก อันนี้ก็ดีแล้วก็ มุมดาววาจานะครับช่วงนี้ มันมีดวงเกี่ยวกับวาจานะครับช่วงนี้เวลาพูดคุยแล้วก็ตาม คนเขานับหน้าถือตาหรือเชื่อถือเชื่อฟังนะฮะฉะนั้นใครที่จะพูดอะไรที่เกี่ยวกับเงินทอง หรือจะหารายรับพิเศษหรือจะทวงหนี้สินหรือจะผ่อนผันหนี้สินอะไรที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ต่างๆมีดวงสำเร็จ โอ้แจ๋วนะจังหวะดาวมันเด่นนะครับ ดาวเด่นไม่ใช่ว่าไม่มีต้องมีเงินเข้ามหาศาลไหมครับ บางทีถ้ามีปัญหาหนักๆใจนะฮะ อยู่ๆก็มีทางออกอยู่ๆก็มีคนมาช่วย ก็อาจจะไม่ได้ช่วยสุดทางนะฮะแต่ก็อย่างน้อยก็มาช่วยแก้ปัญหาในช่วงนี้ได้ ฉะนั้นถ้าจะดูเรื่องของเงินทองหรือว่าทรัพย์สินหรือว่าจะเป็นเรื่องของ ผลประโยชน์นะครับดวงคุยช่วงนี้ได้หรือมีข่าวดีๆให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีดวงเกี่ยวกับการใช้เงินกับงานด้วยนะบางที ซื้อของสำคัญหรือซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเกี่ยวข้องกับการงานนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ ดาวเกี่ยวพันกับเรื่องคนนะครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้ระวังมิจฉาชีพนะ ในดีมีแย่ในแย่มีดีในดีก็คือมีเงินเข้าพิเศษ มีแย่ก็คือระวังมิจฉาชีพหรือคนหลอกลวงนะครับ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะครับแล้วก็ใครที่รับปากอะไรกับเราไว้ ในเรื่องของการโอเคเดี๋ยวจะเอาเงินให้ เดี๋ยวจะโอนให้หรือยืมตังก่อนเดี๋ยวค่อยให้ อะไรเงี้ยคือต้องระวังนะฮะเมื่อไหร่ที่เงินเราออกไปเนี่ยมันยากที่กลับคืนมา แต่ข้อดีคือ ถึงมีปัญหาอะไรก็ตามเดี๋ยวก็จะมีเงินบางส่วนเข้ามาอีกนะครับ มันเป็นช่วงที่เงินหมุนแรงนะฮะแล้วแต่มันจะมาจากทางไหนแต่ละคนก็มีงานยิบงานย่อยงานพิเศษแตกต่างกันแต่อย่างน้อยให้รู้ว่า งานไม่ใช่แค่เงินเข้าทางเดียวมันจะมีเงินเข้าทางอื่นด้วยนะครับ หรือภารกิจอะไรต่างๆนานา จะมีเงินเข้าทางอื่นที่ไม่ใช่งานหลักเราด้วยนะครับ ขวนขวายได้นะครับพยายามหาได้นะครับ แล้วก็อีกประการครับในช่วงนี้ ดวงมีโชคฟลุกนะครับบางคนอาจจะทิ้งเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆบ้าง หรืออาจจะ มีเรื่องอะไรที่แบบแต่อย่าไปมุ่งหวังแรงเกินนะครับแต่โอเคโอกาสได้มี แล้วก็มุมดาวเกี่ยวกับการอย่างที่บอกว่าซื้อของสำคัญนะฮะมันจะมีดวงการซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคาให้เข้า กับบ้านหรือคนสมาชิกในบ้านนะครับนี่คือจุดเด่นนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับพื้นดวงเรื่องของ เงินทองนะครับมันมีดวง ได้ซื้อของแบบถูกใจมากๆนะฮะนี่แหละบางคนมีตังค์แต่ไม่มีเวลาซื้อหรือว่าไม่พร้อมจะซื้อกันนะฮะแต่ว่ารอบนี้ได้นะครับฉะนั้นเพื่อนๆถ้าตั้งใจ จะซื้ออะไรพิเศษนะครับหรือว่าตั้งใจอยากให้มีเงินเข้า มันจะสมหวังนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนครับโดยรวมผมก็ดูว่ามีเรื่องดีๆมากหรือว่ากับเรื่องไม่ดีแต่ว่าเรื่องไม่ดีที่ว่าที่ต้องระวังก็บอกไปแล้วเพื่อนๆลองไป ย้อนกลับไปดูนะครับ แล้วก็ต้องระวังเรื่องของ การเดินทางนะครับ มันจะมีรายจ่ายฉับพลันเรื่องของรถด้วยนะแต่ยังดีที่หมุนได้ครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับช่วงนี้ก็สุขนะครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ